เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ซึ่งมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยนางสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมสถานการณ์อุทกภัยในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรี โดยพื้นที่จุดแรกเป็นสถานที่สูบน้ำตำบลป่าตาล บริเวณเชิงสะพานเก้า โดยมีนายสมมาตรมั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล ได้รายงานเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำในพื้นที่ตำบลป่าตาล ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้รับทราบ รวมถึงบรรยายสรุปถึงพื้นที่ทุ่งรับน้ำของตำบลป่าตาล ที่รองรับมวลน้ำที่ไหลลงมาจากตำบลโคกตูม ตำบลท่าสารา และตำบลกกโก เนื่องจากตำบลป่าตาลเป็นประการด่านสุดท้ายที่จะรองรับมวลน้ำดังกล่าวเพื่อผลักดันลงสู่คลองชัยนาทป่าสัก และเนื่องจากมวลน้ำจากตำบลเขาสามยอดบางส่วน จากบ้านดงจำปา บ้านทับครก ตำบลนายาว ได้ไหลลงมาบรรจบณบริเวณสามแยกห้างไทยวัสดุ ตำบลกกโก ซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำจึงทำให้มีปริมาณมวลน้ำไหลเข้าทุ่งรับน้ำตำบลป่าตาลอย่างต่อเนื่อง ประกอบไปด้วยมีฝนตกในบางพื้นที่ทำให้การผลักดันน้ำเป็นไปอย่างล่าช้า ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะต้องมาร่วมกันบูรณาการวางแผนแก้ไขปัญหาระหว่างเทศบาลป่าตาล เทศบาลท่าสารา เทศบาลตำบลกกโกต่อไป จากปัญหาดังกล่าวนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล นายกอ้อย ได้ขอประสานเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติม และได้รับการสนับสนุนจากกรมชลประทานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นเครื่องโมบายจากศูนย์ป้องกันเขต สิบเอ็ด จังหวัดชัยนาทจำนวน สอง เครื่อง อัตราการสูบน้ำ หนึ่งพันแปดร้อย คิวต่อชั่วโมง และเครื่องสูบน้ำจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบหก เพิ่มอีกหนึ่งเครื่อง เครื่องสูบน้ำระบบไฮดรอลิก เพื่อมาเสริมทัพในการเร่งระดมระบายน้ำให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และเครื่องสูบน้ำท่อซิ่งขนาด สามสิบสอง นิ้วจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีจำนวนหนึ่งเครื่อง เพื่อมาเสริมทัพในการเร่งระดมระบายน้ำให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว นายอำเภอเมืองลพบุรี นางชนิตาแสงภพโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรี นายสุรวัฒน์ธนูศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานจังหวัดลพบุรี นายวิวัฒน์อ่อนสะทุม หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี และนางสวามินีอิสระทะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี ร่วมให้การต้อนรับ โดยนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลป่าตาลได้กล่าวว่าโครงการก่อสร้างคลองระบายน้ำมีความกว้างขนาด ห้า เมตร ท่อรอดขนาด สองจุดสี่สิบ คูณ สองจุดสี่สิบ เมตร จุดเริ่มต้นที่ประตูระบายน้ำตำบลกกโกปลายทางสถานีสูบน้ำตำบลป่าตาลหมู่ที่หกเชิงสะพานเก้ารวมระยะทาง แปดร้อยแปดสิบ เมตร ซึ่งโครงการโครงการนี้ได้รับการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วและรอการดำเนินการก่อสร้างเพื่อลดปัญหาน้ำท่วม ในเขตชุมชน และย่านเศรษฐกิจที่สำคัญของตัวเมืองลพบุรีจากนั้นนายอำพล อังคภาภรณ์กุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เดินทางไปที่บริเวณแยกไทยวัสดุอำเภอเมืองลพบุรีซึ่งได้รับผลกระทบจากฝนตกต่อเนื่องโดยระดับน้ำบริเวณประตูมินิแบร์หนึ่งถึงแยกไทยวัสดุสูงประมาณ สิบห้า เซนติเมตร โดยยังสามารถสัญจรผ่านไปมาได้ซึ่งเทศบาลตำบลกกโกได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด สิบสอง นิ้วจำนวนหนึ่งเครื่องบริเวณแยกเลี่ยงเมืองลพบุรีพร้อมกับบล็อกจุดเสี่ยงไม่ให้น้ำไหลเข้าไปยังที่อยู่อาศัยของประชาชนซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่และเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่จากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศกองบินสองจังหวัดลพบุรีได้บินโดรนถ่ายภาพมุมสูงในพื้นที่ที่ได้รับผิดชอบด้านบรรเทาสาธารณภัยตามแนวภูมิศาสตร์เพื่อสนับสนุนการช่วยเหลือประชาชนให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดเส้นทางน้ำที่ถูกกีดขวางบริเวณแยกนิคมเพื่อให้ระบายน้ำได้รวดเร็วยิ่งขึ้นและเพื่อป้องกันน้ำท่วมพื้นที่เขตเมืองเศรษฐกิจอีกด้วยนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีภาพข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน